ปิดไหม
ปิดเซ่เดี๋ยวเมียหนี
Hello Sao
สวัสดีค่ะ
from Malaysia สวัสดีครับทุกคน
ใครกัดเอาไว้น่าเกลียดมาก
ปูโน่
ไอ้บูโน่มาแอบชิมจ้ะเด็กหญิงวารุณี
เรามีหนูเหรออยู่ในบ้าน
สมจิตโอ้ยจับให้หน่อย
เรามีหนู
อือหืออร่อย
อือหือ
อือหือใครเก่งจัง
อือหือ
ไส้กรอก isaan
อ่ะ
กินเองสิเฮ้ยกินเยอะ เปลือง พูดอีกที่มีอะไรบ้าง
เมื่อวานไปตกปลามา ได้อย่างนี้ ไม่ได้ไปตกอยู่ในแม่น้ำไปตกอยู่ในร้านไทย แล้วก็ เอาไม่ได้ก็ส้มตำเนาะ
ดาวเรืองธนิดา
แมนบ่
เหลือแค่ส้วมฮะ
เรือโทส้วมอะไรนะ อันนี้ชื่ออะไรนะ
กระเจี๊ยบ
กระเจี๊ยบ
กินเลยกินแล้วแข็งแรง
ไม่บ่ แม่บ่มัก
กินแล้วแข็ง
แรงแป้ง ต้นหอม
คาราเมล
ต้นหอมอะไรดีส
เยอะ
อะไรผักอะไรล่ะ
กะหล่ำลูกชอบ
กะหล่ำ
กะหล่ำหวาน
แล้วอันนี้ที่ฝรั่งไม่ชอบ ร้านไทยฝรั่งอยู่ที่นี่ไม่ใส่ผักชี
สวัสดีพี่น้องป้องไปทุกผู้ทุกคนค่ะ
ใช่ไหม ฝรั่งบ่มัก
บอสนะปัญญาธงชัยสว่างสวัสดีค่ะอมรรัตน์สะอาง สุนันท์แว่นดำ
เว้นดำ
3,000 กว่าจะ 4,000 เร็วมากขอบคุณมากค่ะ
เดี๋ยวถ้าใส่แว่นดำก็เห็น ไม่เห็นอะไรนะ
อันนี้เป็นไส้กรอกที่บุโน่ชอบศิริรัตน์พรชัยขอบคุณค่ะสำหรับดาว วันไหนไม่รู้แต่มันเห็นรูปดาวขึ้นเนาะไม่เป็นไร
อร่อยอร่อย
ก็ขอบคุณ
อร่อยมาก
อร่อยไหม
อร่อยมาก
รักเมียไหม
อะไรนะไม่ได้ยิน
รักเมียไหม
รักยู
ขึ้นเงินเดือนให้100
บัว
เยาวรัตน์ขอบคุณดาวค่ะ ไส้กรอก isaan
รู้ไหมเป็นไส้กรอก
อร่อย
isaan มันเล็ก
มียี่ห้อ แต่เราไม่บอก
อร่อยจริงๆ
ปลาส้มค่ะ โคตรอร่อยกินกับพริกแห้งอันนี้พี่จิ๋วทำเองนะ เดี๋ยวจะตัดต่อคลิปให้ดูนะคะป้าจันมาทานข้าวเดี๋ยวก่อน
ที่ไหนพระจันทร์
ไปแล้ว
สวัสดีพระจันทร์
ป้าจันส้มอร่อยมากส้มปลา
ส้มปลาอร่อย
สุดยอดเลย
ทำเองทอดเองกินเอง
นักเลงพอ
อย่างนะ
ทำเองทอดเองกินเองนักเลงพอ
นักเลง
นักเลงแปลว่า วีบัณฑิต วีแก๊ง
รีบ
แซ่บบ่
เก่ง ชูเลียน ขอบคุณมากครับเป็นคนไทยเหรอ
คนไทย
คือว่าก็เห็น ชื่อชูเลียนก็
ขอบคุณค่ะจิตรา เปิดประตูบ้านให้พี่จิ๋วแล้วขอบคุณมากค่ะใครเข้ามาขอคนละเปิดประตูบ้านให้พี่จิ๋วกับบูโน่หน่อยนะคะ
ว่าก็เป็นฝรั่ง ครับผม
อันนี้เป็นปลาทอด
อีหลีบอก
ปลานิลทอดกรอบ แต่ทอดไว้นานมันก็เลยความร้อนมันระอุขึ้นมาเนาะมันยังไม่กรอบ
อืม
เดี๋ยวจะให้บูโน่กินปลาค่ะอร่อย อ๋อ
โอ้ย ก็มีหลายอย่างเนาะ
ก็นี่ไงให้กินอยู่นี่
อืม
ป้อนผัวจ้ะ
เมียป้นเนาะ
เผื่อได้ค่าบีบีสุจิตราบุญช่วยสวัสดีค่ะ
มันก็ให้กลางเนาะ อืม ปนให้ปวดตายเนาะ
มีกั้งเหรอ
อืม
ไม่ได้ตั้งใจ
จริงเหรอ ชอบไทยกรอบ อืม
สนใจไส้กรอกทอด
ผมก็สนใจด้วยอร่อย
ไส้กรอก isaan ของลุงชำนาญอร่อย
อืม
ใครสนใจนะคะ มีทุกอย่าง มีไส้กรอก isaan มีกระเทียมโทนดองหัวใหญ่ๆอร่อยมาก นะคะ
อร่อยจริง
เข้าไปหาป้าจันเลยจ้ะกับลุงชำนาญสวัสดีค่ะคุณพี่ชอบดูคุณพี่ฝรั่งเศส70 ปีแล้วโอ้ยยาวให้ไปแล้วจ้ะ
ๆยาว
คอมเมนต์ยาวอันประทันขอโทษขออภัยเด้อ
Bonjour มันอยู่ฝรั่งเศส
อยู่ pattaya ปะ ไม่แน่ใจ
อืม
เขียนมาใหม่น้องกฤษ
สวัสดีน้องกฤษมิลค์สุพิชยา
น้องอิดอิด
นุตพร
คนที่ไปส่งน้องกฤษเข้ารีสอร์ท
ไข่
น้องกฤษ
นะ ถนนนกมันจะนก นิดอัมพร เล็ก
อ่านไปจิรพัฒน์
ๆอืม จ่าเสียมัน
นาฤ
มัวละนอง
ชื่ออะไร อ๋อไม่มีเหรอป้าจันอ๋อขอโทษทีไม่มี
เดี๋ยวอย่าทำกับมืออย่างนี้มวนนกเนาะ
ป้าจันไม่มี <laughs> จะฆ่ากันซะแล้ว
เนาะ ก็ทำไม
ไม่ ป้าจันงานเยอะในร้านอาหาร
อืม ดี
อันนี้ไม่มีการ
นี่
100ครึ่งหนึ่งครึ่งหนึ่งวัดครึ่งหนึ่งกรรมการครึ่งหนึ่ง
บอก
กินแล้วแล้วก็ขึ้นเงินเดือนให้ครึ่งหนึ่ง โอเคบอ
บัว
ทุกคนช่วยพูดให้หน่อยอยากได้เงินเดือนขึ้น100มันไม่ยอมให้
บัวเดือดร้อน
อันนี้เดือดร้อน ไม่เห็นเหรอทำงานเหมือนร้อนเงินเลย น้องอิดอิดหิว
มากินเถอะ
เดี๋ยวพ่อกับน้องอิด วันที่31เจอกันแน่นอนกับน้องอิดแมนบอน้อง
บอก
น้องอิดก็ ไม่รู้
น้องอีกมาด้วยไหม
มาไหม บูโน่ถามอยากเจอ
ยังไม่เจอเนาะ
บูโน่อยากเจอแฟนคลับทุกคน
1,600,000เหรอ
อือหือ
เกือบ1,700,000
มาเลย เหมารถบัสมา
ทุกคนที่มา ถ้าทุกคนมาจริงๆ บูโน่ครัว5 บาทคนทุกคนแค่นี้ ได้ไหม
ฉลาด มาเลยจ้าร้านจะ700,000
1,700,000ทุกคนที่มาก็ให้บูโน่5 บาท
5 บาทบุโน่ขอ5 บาทกับข้าวเพียบ
ใครใจดีก็ให้20 บาท
ฝรั่งหัวกันค้า
ไม่เยอะ รู้ไหม
สวัสดีค่ะ ถ้าแต่งงานกับคนต่างชาตินะคะ มีคนถามถ้าเกิดสามีตายเราจะได้อะไร โอเค ถ้าเกิดสามีตายเราแต่งงานต้องถามกันว่าแต่งงานได้ใบของเขาหรือยัง กี่ปี แล้วเขามีลูกติดไหม
แล้วก็มีกระดาษไหม
แล้วมีกระดาษแต่งงานมันต้องมีสิถ้ามีทะเบียนสมรส
ไม่ Vertrag มีปะ
มันมีกระดาษไหมยกมรดกเขาเรียกอะไร เพชรเมนต์อ่ะเขาเรียกอะไร
มันก็ Vertrag แต่งงาน ภาษาไทยก็เป็นแปลว่าอะไร
ยกมรดก กระเทยไม่เคยนอกใจมาเด้อวันที่31
Ehevertrag เป็นอันนี้
ทะเบียนสมรส ข้อตกลงในการแต่งงาน
แมน พี่น้อง ระวังเด้อไม่ใช่ทุกประเทศฝรั่งเหมือนกันนะ ก็ประเทศสวิสก็เป็นอย่างนี้ฝรั่งเศสก็เป็นอย่างนั้นเมเล็กมะสบายดีไหม
ไม่เล็ก
<coughs> เฮ้ย
จะโทรหาดึกทุกทีกลัวนอนก็เลยไม่กล้ารบกวน
เฮ้ย
ไม่เล็กนอนเร็ว
เมเล็กนอนดึก ไปเที่ยวทุกวันใช่ไหม
ไม่ใช่ กดโทรศัพท์
ไปดิสโกเทค
พินัยกรรม
แม่นปะ
กับข้าวไม่เล็กรู้ไหมว่าทำปลาส้มเอง ทำปลาส้มเองเดี๋ยวจะลงแชร์สูตรให้ดูอร่อยมากอร่อยจริงๆเอาสิ
โอ้ยอย่าเบ้าไหลออกมา
แม่ติ๋วอุตส่าห์ไอเด็ดวันนี้โอ้ยขอโทษสมัยเลิฟลี่ชิน
อ
ขือโทษจ้าลูกสาว
ม เอียงวะ
ปากกาแก้วฉลวย
เขาต้องเอียง
พติมากำลังไดเอทคือลด
ไปแอบ
ไดเอทลดกับข้าวตอนเย็นมาเจอ
โอ้ยน่าสงสาร
ฮัลโหลชาชี
ฮัลโหลชาชิโบนะ แซ่บมาก
ครูจี
ใครนะกุจิ
ครูจี มากินเดี๋ยวเจอกันวันที่31ไปด้วย
ชื่ออะไรนะกุจิ
ครูจี
อะคูจิห่วย
สวยที่สุดในโลก
บอแมน
<laughs> บ่แมนเลยไง ผัวเขาบอกแมนบอลูกสาว
ทุกพวงก็บอก
เธอยังบอกว่า เมียสวยที่สุด
มีแค่บูโน่ที่ไม่บอก
<laughs> มีแค่มันจริงๆเหรอสับ
โอ้ย
ตูชมเมียตลอดว่าสวยนะก็ตูก็ชมเมียว่าสวยถ้าทำไมผัวเขาก็จะชมเขาไม่สวยไม่ได้
อายุ 57ปียังไม่รู้
ใช่คาราเมล 58
58ลืมโอ้ยตกใจ จริงเหรอ ช่วยหน่อยสวยแน่
บอซอยล่ะ
เราอยู่ด้วยกัน23ปีแล้วยังไม่รู้เรื่องผัวกับเมียเป็นยังไง ถ้าเมียบอกอย่างนี้ผัวก็บอกใช่ ถ้าผัวอยาก ก็บอกโอ้ยสวยที่สุด กูหักมึง
จริงเหรอผู้ชายเป็นอย่างนี้เหรอ
ยังไม่รู้หรอก
ทุกคนเหรอ หรือเป็นแค่ผู้นอก
ทุกคนก็เป็นอย่างนี้
จริงป่ะ
พรสวรรค์
ลูกสาว
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณดาวขอบคุณดาวค่ะลูกสาวจีเดี๋ยววันที่31อย่าลืมขับรถไปหาอีแม่เด้ออยู่กาฬสินธุ์เดี๋ยวเรา มาเต็นข้าวมาชิมฝีมือของบูโน่ตำ somtum แม่ติ๋วจะทำขนมจีนรอหรือคนล้าน7คนที่จะไปล้าน700,000คนไปบูโน่ขอคนละ5 บาท
ถ้า FC มาหมด 1,700,000
ล้านเกือบ700,000
ทุกคนก็ให้บุโน่20 บาทได้ไหม
5 บาทก็พออย่างงก
ใครไม่มีเงิน5 บาทก็ได้ ใครอยากได้บุญเยอะ ก็ให้20 บาท โอ้ยนับเป็นไหม1,700,000ทุกคนก็ให้20 บาท
20 บาทเยอะ
บายบูโน่ก็วิ่งหนีไป
ไปเลยเหรอไปไหน
ก็ปล่อยมึง
แม่นาง ไพจิตรสุกัญญาแม่นางสุขสิ นวลอะไรอะนวลจันทร์ครุนสิริวัล เจ เจทีอะไรอ่ะอ่านไม่ออก
ราริยารมเดล ปุ๋ยรับทะหน้าบ้าน
แอนดี้บาดี้ สินมังกร แซ่บอิหลี
เสียบอีหลี
จะบอกเลยว่าปลาส้มเนี่ย
รมต่ำเหรออยากให้100มาเด้อ
ให้ 100มาเลย
ซูชิจ้ามา
เจอกันมาที่31ให้100จริงๆนะมาเด้อ ขอบคุณค่ะ 7,000 ฝาน่ารักมาก
ใครให้500 บาทคุณก็หอมแก้ม
โอ้ย นะ จริงๆเหรอเดี๋ยวบอกอีบอยกับพวก
บอกเป็นยัง ก็ให้
บอกชาววรบือ กรุ๊ปวรบือแห่กันมา หอมแก้มได้จับข้างนอกข้างหลังไอ้ข้าง
ไม่จับ
โจ๊ะ
ถ้าอยากจับก็หลายหมื่น
ไม่500หอมแก้มแล้วก็จับทีหนึ่งบีบเบาๆ
บ้าหรอ
เพชร
ก็มีสองคนที่อยากให้100แล้ว สุดยอด
จะถามเขาก่อนว่าเขามาหรือเปล่า
ก็ถ้าไม่มาก็ ส่งอยู่ในบัญชีก็ได้
เอ้ามึงนี่รู้มาก มาค่ะปุ๋ยแสงประดิษฐ์ มาเจอกับพี่จิ๋วกับบูโน่ นะ ไม่มีนาตาลีนาตาลีอยู่ที่นี่ ป้าตำฮงเผ็ดพี่น้องใส่บะหลายด้วยเนี่ย
ใส่เพราะอะไรทำไมมันเผ็ด
ขอบคุณค่ะคุณ ลุกขนาวสบาย
อร่อยมาก
บีบเบาๆ พี่จิ๋วอนุญาตบีบได้ด้วย
ใส่สองมือนะ
บีบได้ด้วยจ้ะ
เอ้ย
ให้500 <laughs> ชื่ออะไร
กดติดตามเด้อไลน์ คุณจะส่งบัญชีให้
บูโน่พูดเล่นไหม
พูดเล่นอยู่
แต่ถ้ามาจริงๆแสนล้านเจ็ดให้จริงๆนะคนละ5 บาทหรือ10 บาท
โอ้ย
เพราะเราเดี๋ยวเราไม่มีเงินซื้อกับข้าวขอบคุณค่ะอาริยาขอบคุณค่ะสำหรับเรา